สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ ยายได้ข้าวโพดมาค่ะ ไผ่ไปบ้านจ้ะไปหาเราปลูกเองเด้อค่ะนี่พี่น้อง ยายสิมาฮ้อน ฮ้อนออก นี่ สับหัวท้ายออกแล้วก็สิต้มให้หลานกินเด้อพี่น้องข้าวโพดแล้วปลูกเองเบิ่งดูล่ะ <laughs> เป็นตาฮักตาฮักฝัก แต่เปาะแต่แปะ ดูล่ะฝักข้าวโพดเพิ่นไหม กันกับพี่ต้นไม่เก่งเหมือนน้องไม้เลย เก่งคืออีหล่าเบิ่งละฝักข้าวโพด ฝักสีม่วงใครปลูกเนาะ ใครปลูกเนาะสมาฝักหน่อยเถอะเนาะ อันนี้สีม่วง ข้าวโพดสีม่วงค่ะ ต้องแกะเปียกมันออกบางๆให้มันเหลือหน่อยๆได้ต้มสุกไว้ ลองดูล่ะพี่น้อง ในสีม่วงเลยค่ะ เม็ดจะเป็นสีม่วงสั่นโอ้เป็นที่ดีอยู่เลยล่ะเนาะ เป็นเม็ดดีเป็นเม็ดดี จ้ะพี่น้อง ได้สีต้ม ต้มให้หลานกิน ใส่น้ำต้มกันเด้อค่ะพี่น้อง ต้มสุกแล้วค่ะพี่น้อง เบิ่ง โอ้ย ฮ้อนฮ้อน เก็บออกจากหม้อกัน ให้ลูกกินมื้อแลงจักอันไหนเป็นสีม่วงสีขาวมาต้มแล้วม่วงไปนำกันหมดเลยจ้า ข้าวโพดข้าวเหนียวแต่ว่าเป็นสีม่วง ข้าวเหนียวข้าวกำที่นี่เนาะ แกะเพิ่นกันนะ เอา เปียกเป็นสีม่วงข้างในเป็นสี สีขาวอมม่วง <laughs> นี่จ้าพี่น้องมาดู ที่ดีอยู่เลยล่ะมึง ค่ะ เอาไว้ให้ลูกกินมาแล้ว ที่ข้าวโพดน้ำกันเด้อพี่น้องมึงรู้ ข้าวโพดข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวกำ <laughs> ก็เป็นในของเราอยู่แม่จ้ะพี่น้องดูกำลังแสบกำลังอ่อนๆพอดีพอดี